อัสสลามุอะลัยกุมอ่าวันนี้จะมาสอนอ่านคําอ่านตะชาุดอ่านตอนที่นั่งครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะให้สลามนะคะในละมานะคะอ่าเรามาเริ่มอ่านเลยค่ะอัตต์ฮ ah ิยาตุลมูบารกาตุสซาลาวาตุตตอยบาตุลิลลาอัสสลามุอะลัยกะ ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله إلا, الا الله Wa ashadu anna muhammadar rasulullah Allahumma salli ala muhammad Wa ala ali muhammad